สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรถตระกูล เอ็ม หกสิบ อีกแล้ว แต่คันนี้ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับผม ซึ่งมันก็คือรถ เอ็ม หกสิบ ขีด สองพัน เอ็ม หกสิบ สองพัน นั่นเอง แต่ว่าในเกมจะใช้ชื่อว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เอส นะครับผม ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ คันก่อน เอช ซี แล้วก็ต่อ ที ที เอส นะครับผม หลังจากไม่มีรถใหม่เข้าสายนี้มานานมาก โอเค เอ็ม หกสิบ คันนี้นะครับผม แรงเจ็ด สัญชาติอเมริกัน Battle Rate สิบจุดศูนย์ อาวุธนะครับผม เอ็ม วัน เอ วัน Abrams สเปคป้อมอะไรเหมือนกัน <laughs> นะครับ อ่า อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบเจ็ดจุดหก องศาต่อวิ มุมกด ลบสิบ มุมเงย ยี่สิบ อัตราการบรรจุกระสุน ห้าจุดสาม วิ เป็น Expert อัพเต็มนะครับ อ๋อ สโมก ยิงได้ สี่ ลูก ลืม นะครับเกราะตัวถังด้านหน้า หนึ่งร้อยแปด ด้านข้าง เจ็ดสิบ ด้านหลัง สี่สิบ ป้อมปืน ด้านหน้า สองร้อยสามสิบ ด้านข้าง สี่สิบเก้า ด้านหลัง ห้าสิบเจ็ด แล้วก็พลรถนะครับผม สี่นาย ก็จะมีผบ.อยู่นี่ คุมปืนหลักได้นะครับ พลบรรจุ พลปืน แล้วก็พลขับ น้ำหนัก ห้าสิบหกจุดสอง ตัน แรงเครื่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้า ครบรอบที่ สองพันสี่ Max Speed สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันก็ตามนี้นะครับผม ก็จะมีเลเซอร์ให้ มี thermal ให้ไป Gen สอง นะครับ จากหัวพลปืน กระสุน สาม ตัว กระสุน standard อเมริกันยุคหลังๆหมดแล้วนะครับ โอเค เอ็ม หกสิบ คันนี้นะครับผม ตามที่เห็นหัว Abrams ตัว เอ็ม หกสิบ ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันระหว่าง Abrams กับ เอ็ม หกสิบ อย่างแรกเลยคือเรื่องปืนแน่นอน Abrams จะดีกว่า แต่คันนี้ได้ปืน Rheinmetall แอล สี่สิบสี่ ซึ่งถามว่า เอ็ม หกสิบ คันนี้เป็น เอ็ม หกสิบ ที่ดีที่สุดในเกมไหม มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ดีที่สุดในเกมก็คือคันนี้อยู่ดี เอ็ม หกสิบ อปตกอม คันนี้อยู่ดี แต่คันนี้จะเป็นอันดับสองนะครับผม จากที่ผมลองเล่นและให้ list มันมานะ คันนี้เป็นอันดับสอง โดยที่จุดเด่นของ Abrams ก็คือเรื่องป้อมที่ค่อนข้างจะแข็ง แล้วปืนที่ค่อนข้างจะแรง ส่วน เอ็ม หกสิบ ก็คือค่อนขับช้า ซึ่งพี่ครับขับช้านี่น่าเป็นข้อดีด้วยเหรอ ขับช้าๆคิดเยอะๆนะครับ คันนี้คิดว่าโอเค ถ้ากูไปเซตจุดตรงนี้โดยไปใช้เวลาประมาณนี้ เราจะไปยิงใครบ้าง เราจะโผล่ตรงไหน แล้วเราจะโดนเขายิงยังไง พอจะมีเวลาคิด แต่พอเล่นเอบาไปเพื่อนคุณซิ่ง คุณก็รีบวิ่งไป ยังไม่ทันคิดเลย เอาอิมโพไว้หน้างานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ็ม หกสิบ มันเป็นรถที่เด่นเรื่องการเล่นเนิน แสดงว่าคันนี้ก็เล่นเนินได้เหมือน เอ็ม หกสิบ ทั่วๆไป แต่ติดที่ปืนคุณแรงขึ้นและเกราะป้อมที่หนามาก หนาขนาดที่แทบจะไม่มีใครยิงคุณเข้า นอกจากจะโดนจรวดแทนเดมแล้วก็ Object สองเก้าสอง นะครับ แล้วก็ เอ็ม หกสิบ คันนี้นะครับผมเป็นรถ สิบจุดศูนย์ ในเกมที่ยิงแรงที่สุด ไม่นับ สองเก้าสอง นะ ไอ้ สองเก้าสอง มันต้องควักเงินซื้อ แต่นี่คือสายฟรีที่คุณสามารถหามาเล่นได้ นี่คือ สิบจุดศูนย์ ที่ยิงแรงที่สุดแล้ว นะครับ อ่า แล้วก็ เอ็ม หกสิบ อย่างที่บอกไปนะครับ มันเด่นการเล่นเนิน แสดงว่าคุณจะโผล่แค่ป้อม แต่ถ้าเกิดคุณโผล่เยอะไป ตรงนี้โผล่ แล้วก็ เอบาร์มันตรงโดนตรงนี้ one shot kill โอกาสสูงมาก คันนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ เห็นปะคอมันใหญ่กว่า เอบาร์อีกนะ ตรงเนี้ย แล้วก็เล่นบู๊นะครับ คิดดีๆ เพราะว่ารถคุณตรงตัวถังเหล็กล้วน ถ้าเกิดถูกยิง one shot kill สูงมากเหมือนกัน นะครับ ไม่มีอะไรช่วยเลยนะครับ นอกจากเหล็ก ดังนั้นคิดดีๆ ถ้าจะคุณจะเล่นบู๊ในเมือง แต่ก็ยังดีนะครับ พวกที่เอคันนี้มันให้ ไอ้ ปืนกระบอกนี้มาแล้วป้อมเอบามทำให้โหลดเร็ว นะครับ ยังถือว่าโชคดีของเรา แต่ถามว่าน่าเก็บไหม ก็ใครที่อเมริกันยังไม่เต็มจะเอาเอบามก่อนก็ได้ ไม่มีปัญหา แต่กรณีผมคือเก็บหมดทุกคันแล้วเอาอะไรเล่นนะ ก็เก็บเก็บให้หมดนะครับ ตามมาแหละ แล้วผมก็ส่วนตัวชอบ เอ็ม หกสิบ อยู่แล้ว ก็เลยเก็บหมดเลย <laughs> ไป ประมาณนี้นะครับผม gameplay let's go ฮัลโหล ที เจ็ดสิบสอง โหลดกระสุน โหลดกระสุน อีกตัว บรรจุกระสุน รถเจ๊กอีกคันหนึ่ง บรรจุกระสุน เงียบ มองไม่เห็น ไม่กล้าออก ทางนี้มีคนอีกเหรอ อ่า ใช่ มันมีคนอีก รีบไป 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 เช็ค เงียบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนผ่านเส้นนี้อีกรอบนึง บี เอ็ม พี บรรจุ ด้านหน้ามีคน อ่า เทอร์รี่ย้อนไปก่อน อ่า ออบเจกต์ สองเก้าสอง บรรจุ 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 มันต้องมีอีกดิวะ คือเชื่อว่าต้องมี เครื่องบิน หน้าฝั่งนู้นฝั่งเพื่อนเราเข้าแล้ว แต่ฝั่งนี้มีคนถูกยิง ใน C เลยเหรอ ไม่มั้ง ฮัลโหล ยิงเหี้ยอะไรของมึง อ้าว สอง เอส สามแปด โอเค ตายไปละ ตายไปละ แล้วเพื่อนเรากำลังไปแคป C แล้วมันจะ spawn spawn ออกมา ผมว่าเราดักพวก spawn ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวสองนั้นจะรอดปะวะ โอเค ดันเลย เช็ค ขวา เงียบ สู่ยี่ห้า สอง เอ สี่ อยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนั่น เออ กูก็ว่าอยู่ ดำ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 ไม่มีควัน สอง เอ สี่ ร้อยสองเก้าสอง บรรจุ เทอร์ริสไตรลงไป โหล มีคนขับผ่าน นั่งรอ มาดิ มาดิ มา ไทยเก้าเก้า เรียบร้อย บรรจุ ออกมาสิวะ เคลียร์ ตรงนี้ไม่เคลียร์โอเคได้หนึ่งบรรจุบรรจุบรรจุ
計算通りです。当選が完了しました。
เงียบกิ๊บ มา แทม What the hell เพียวขึ้นเหรอ เฮ้ยเหี้ยพอดีนี่หว่าเมื่อกี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮอ แทม โอ้โห อ้อยเวียนแล้วไง สวย ไทยเก้าสิบเอ้ยเชี่ย ตรงนี้เลย เอ้า มึงจะออกไปทำไม โอ้ยเหี้ย งั่งจังวะ ทีเก้าสิบ ทีเจ็ดสิบสองช่างแม่งอะ โอ้ โอเคเราถ้าตรงเนี้ย ไม่เห็นเฮ้ยมีหนึ่ง ไทยสิบหกยิงติดเสาไอ้เหี้ย โอ้ไม่ออกออกไปข้างนอกไม่ได้อีกโอ้โห สองแค่สามแปดโอเค
装填完了。
ที่เจ็ดสิบสองบรรจุ
装填が完了しました。
ออกไปออกไม่ได้อะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เรียบร้อยที่หกสิบสี่ เหลืออีกตัวนึงเนี่ย ทางนี้ว่ายังไง โอเคเคลียร์ แต่ด้านหน้ามีคน ที่เจ็ดสิบสองอีกแล้ว โผล่มาดีๆดีวะ เออได้อยู่ บรรจุบรรจุโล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  โอ้ยเหี้ย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเกิดจะเล่นบู๊คันนี้ก็ต้องคิดดีๆหน่อยเพราะเพจล่างเราตัวถังเรามันมีแต่เหล็กล้วนนะครับก็เลย บุกไปยิงแลกกับเขายากหน่อยโอกาสรอดเราค่อนข้างจะน้อย แล้วถ้าเกิดมีใครจำได้ว่าจุดตาย เอ็ม หกสิบ ยิงยังไง ก็ยังเหมือนเดิมรังกระสุนยังอยู่ที่เดิมนะครับผมวางข้างคนขับอยู่สี่นัด อยู่แปดนัดเนี่ยแต่ว่ามันยังดีหน่อยก็คือมันไม่มีกระสุนไว้ตรงนี้มันอยู่หลังป้อมหมดแล้ว ก็ถือว่ายังดีนะครับผมที่ยังมีบล็อกพาเนลให้เหมือนกับ Abrams ทั่วไป แต่มันมันไม่เหมาะสำหรับเรท สิบจุดศูนย์ นะเอาจริงๆอ่ะ คือ ปืนปืนอ่ะใช่อยู่แต่เรื่องความเร็วเรื่องเกราะตัวถังอันนี้ก็ นะ ตามสภาพนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Sub ให้ด้วยเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ย